เลิกใช้คำนี้นะคะทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆแน่นอนค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกไม่สำเร็จนะคะ อาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังใช้คำพูดปิดกั้นนะคะ หรือกีดขวางนะคะ ความสำเร็จของตัวคุณเองค่ะ และคำที่คุณควรเลิกนั่นก็คือคำว่าล้มเหลวนะคะ ทุกครั้งที่คุณกำลังทำเป้าหมาย หรือทำสิ่งที่คุณอยากสำเร็จนะคะ คุณต้องรู้ไว้เลยนะคะ ว่าณวันนี้ถึงแม้คุณตั้งเป้าหนึ่งร้อยคุณทำได้ยี่สิบนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกผิดพลาด รู้สึกล้มเหลวนะคะ จงเปลี่ยนคำพูดของคุณใหม่ค่ะ เพราะคำพูดมันจะทำให้คุณเปลี่ยนพลังงานนะคะ พูดผิดชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ หยุดใช้คำว่าล้มเหลว และใช้คำว่าบทเรียนแทนนะคะ เปลี่ยนพลังคำพูดนะคะ พลังใจของคุณ พลังกายของคุณก็เปลี่ยนแน่นอนค่ะ ทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ ถ้าหากวันนี้เราใช้คำผิดนะคะ ชีวิตก็ผิดพลาดแน่นอนค่ะ เราทุกคนสามารถเลิกใช้คำว่าล้มเหลวนะคะ เพราะถ้าคุณเลิกใช้ คุณใช้คำว่าบทเรียน คุณจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆค่ะ จงเปลี่ยนคำพูดของคุณซะนะคะ เพราะเปลี่ยนคำพูดนะคะ พลังงานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน และไปสู่เป้าหมาย ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆค่ะ